ขับ Panigale V4 อยู่อารมณ์แบบอยากไปออก street มาแล้วโยกของแต่งได้ไหม
อ๋อ อ่าใช่คือเรารู้เลยว่า street เนี่ยเราใช้คำว่าชิบหายกว่า
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel DBigbike นะครับ วันนี้มาอยู่นอกสถานที่อีกแล้ว มาชม Ducati Streetfighter คันนี้ไม่ใช่ Streetfighter ธรรมดานะครับ มันคือ Streetfighter V4 แหมหลายคนว่าอาจจะเริ่มเห็นในคลิปก่อนๆนะครับ แต่ณตอนนี้ล็อตแรกของเมืองไทยเริ่มส่งมอบกันละ และคันที่วันนี้ผมจะพามาชมมีความพิเศษหลายอย่างนะครับ สิ่งแรกเลย คันนี้คือคันที่ส่งมอบคันแรก เจ้าของนี่คือจองคนแรก แล้วก็รับรถคนแรก และที่สำคัญรื้อคนแรกแล้วก็แต่งคนแรกด้วย มูลค่ารถตอนนี้รวมๆกันน่าจะประมาณ 2 ล้านเกือบๆ3 ล้านได้ มาชมกันข้างหลังนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ MPK Concept ที่เดิมนะครับ แต่เป็นอีกที่หนึ่งมาเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่โจกันนะครับสวัสดีครับพี่โจ๊กสวัสดีครับวันนี้มารบกวนอีกแล้ว
สวัสดีครับ ครับผม
จริงๆพี่โจ๊กอันนี้ เพราะว่าคลิปก่อนเราไปถ่ายที่หนึ่ง
ใช่ใช่คือตอนเนี้ยเรามีการเหมือนกำลังจะย้ายร้าน
ครับ
คือเรามีการสร้างโชว์รูมใหม่
ครับ
คือเป็นของเราเองที่อยู่ๆมาเราก็เช่าเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้แล้วพอดีเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราทำธุรกิจตรงนี้แล้วมานานแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยมีที่ทางก็เลยมาสร้างโชว์รูมของตัวเองอะไรเงี้ยคือตอนเนี้ยเราก็อยู่ยังอยู่เป็นชั่วคราว
ครับ ชั่วคราวรอเอาง่ายรอที่ใหม่เสร็จอีกนิดนึงแสดงว่าเดี๋ยวถ้าคันหน้าผมมาถ่ายก็น่าจะไปถ่ายที่ใหม่
อ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงใช่ครับ เปลี่ยนที่ใหม่อีก
รู้สึกมาถ่ายพี่โจ๊ก
สี่ที่ละ
4 ที่แล้วไม่เคยมาซ้ำที่เดิมเลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะวันนี้เรามาดูกันที่ Ducati Streetfighter คันนี้นะครับ
ครับผม
ก็เห็นว่าพี่โจ๊กไปรับคนแรกเลยเพราะผมเห็นในเพจดูคาติวิภาวดี
ครับ
คนแรกเลย คนแรกของเมืองไทย
ก็คือเราขอเซลล์ไว้เราเรียกว่าเป็นล็อตแรกละกัน
ครับ
เราไม่รู้หรอกมีใครไปรับเพราะมันมีหลายสาขา
ครับ
ดูคาตี้เขามีหลาย dealer คนอื่นอาจจะเร็วกว่าเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เรียกว่าเป็นล็อตแรกที่เขาปล่อยออกมาดีกว่าอืมครับผม
ครับ แต่ผมว่าความน่าสนใจของคันนี้คือก็สไตล์รถพี่โจคนละ มาถึงรื้อเลย
คือ concept ของเราก่อนคอนเซปต์ของเราคือเรารื้อรถตัวเอง
ครับ ครับ
ก่อนที่จะไปรื้อรถคนอื่น เพราะถ้าผิดพลาดอะไรคือมันไม่มีทุกอย่างมันคือการเริ่มต้น
ครับ
ทุกอย่างมันคือครั้งแรก
ครับ
ถ้ามุดเราไปซีซัวรื้อรถคนอื่นเจ๊งขึ้นมากูยังไม่รู้เรื่องเราก็เลยอ่ะลองเลยไหนๆเราสายนี้อยู่แล้วด้วยเราชอบอยู่แล้วเราก็ซื้อมาเล่นเลยอะไรอย่างนี้ครับผม
ใช่ ครับ เพราะอันนี้เบื้องต้นมาดูที่ของแต่งนะครับ จากที่ผมดูเนี่ย คือมูลค่าของรถตอนรถถ้าตัวนี้เป็น V4S
เป็นตัว S ครับตัวนี้เป็นตัว
Street Fighter V4S ป้ายแดงรู้สึกจะล้านหลักหมื่นประมาณ1,60,000โดยประมาณ
S ใช่ครับ 1059
1059 ใช่ 1,60,000ซึ่งของแต่งอ่ะจากที่ผมลองบวกดูเล่นๆนะ
อ่าครับผม
ให้ผมเดานะ คิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าล้านกลาง ถูกต้องไหมครับ
ประมาณนั้นครับ <laughs> ประมาณนั้นใช่
ประมาณนั้น เผลอๆน่าจะเกินด้วยมึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
<laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆผมว่าซื้อรถครั้งหน้าพี่โจ๊กซื้อแค่เครื่องกับเฟรมก็พอแล้ว แล้วนอกนั้นมาใส่เองดีกว่า
ก็ ผมก็ขอเขาอยู่นะผมก็แซวแซวดูคาตี้ว่าเฮ้ย ขอซื้อเครื่องกับเฟรมได้ไหมอะลดราคาลงไปหน่อย
เออ
แล้วเดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเองหมด
ครับ
เครื่องเฟรม fairing อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้ที่เราไม่มีของแต่ง
ครับ
อะไรอย่างนี้ครับผม
เพราะนี่รู้สึกว่าดูก็ทุกชิ้นเลยนะที่เปลี่ยนได้ มีแค่โครงเครื่องเฟรมใช่คือ fairing ที่เป็นเดิม
ใช่
อ่ะงี้มาดูเริ่มดูที่ของแต่งดีกว่าว่า
ครับ
เอาเริ่มจากไหนดี
เราเริ่มแบบช่วงหน้าละกัน
ช่วงหน้ากันครับผม
โอเคช่วงหน้าคือ <laughs> ช่วงแพงสุดแล้วแหละ มันก็จะเป็นพวกชุดโช้คอัพคาลิปเปอร์เบรก
อืม
จานเบรกอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือจานเบรกของเราตัวเนี้ยผมเริ่มจาก
ครับ
โช้คก่อนละกัน
ครับ
โช้คมันก็เรียกว่า FGR
ครับ
ที่คนไทยก็เรียกว่า sub tank กันนะครับผมที่เป็นโช้ค sub tank อย่างคาลิปเปอร์อย่างเงี้ยเราก็ใช้ของเป็นตัว MotoGP มาเลย
อืม
อ่ะฮะ
ใช่
เป็นคาลิปเปอร์ MotoGP มาเขาเรียกว่า T-Rex 4.0
ครับ
คือเป็นตัวตอนนี้มันมี 5.0 ละ
ครับ
ตอนนี้มันเหมือน ก่อนล่าสุด
ครับ
ก่อนล่าสุดแล้วก็จะเป็นจานตัวนี้ผมครั้งที่แล้วตอนที่เราเล่น V4 กันมันจะเป็นคาร์บอนเซรามิก
ตอนที่ถ่ายพานิกเล่ V4 เป็นคาร์บอนเซรามิก
ใช่ใช่ตอนนั้นเป็นครับคาร์บอนเซรามิกแต่ตัวนี้มันเป็นเซรามิกธรรมดานี่ไม่ใช่คาร์บอน คือเนื้อจานจะไม่เหมือนกันแต่ตัวนี้จะบางกว่า
อืม ครับ
อันนี้คือเขาไม่ถึงกับเป็น racing use
ครับ
ไอตัวนั้นนะคือผมถอดมาจากรถ WSBK เลย แต่ตัวนี้มันเป็นเหมือน
<laughs>
street use ด้วย
ครับ
ก็ใช้ในถนนได้
อ
ในระดับหืนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือไม่ถึงกับสึกหรอเร็วมาก
มครับ ครับ
อะไรประมาณนี้ครับผม
อืม
แล้วคราวนี้เราก็จะพวกปลดเร็วครับปลดไวของพวก Brembo เป็นปลดไทเทเนียมอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือปลด service เร็วได้เลย
ใช่แล้วก็จะ service ได้
ใส่ต่อไม่ต้องมาไล่ต่อ
ถูกต้อง เนี่ยครับ
ก็สไตล์อารมณ์แบบเหมือนในสนามแข่งนะครับ
ใช่ใช่เราออกแนว racing จ๋าๆหน่อยอย่างเงี้ยครับผม
พี่โจครับแล้วอย่างเนี้ย คันนี้มันเป็น S แสดงว่ามันต้องเป็นโช้ค Öhlins ไฟฟ้าเดิมโช้คหน้า
ถูกต้องธรรมดาเป็นโช้คไฟฟ้าเสร็จปุ๊บเราใส่เป็นตัว sub tank
ครับ
แล้วเราก็เลยมันจะมีระบบไฟฟ้ามาเราก็ต้องมีตัวเหมือนว่าตัวหลอกระบบไฟฟ้าของมัน
เพื่อแสดงว่าตัวนี้คันนี้ก็จะไม่มีระบบไฟโชว์เกี่ยวกับโช้ค
ใช่ใช่ไฟมันก็จะไม่โชว์ไม่ขึ้น
อืม
warning หน้าจอครับผม
ครับเพราะว่าอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่า ของเดิมมันจะเป็นระบบไฟฟ้าเข้ามาปรับพวก preload rebound อะไรก็ว่าไปแต่ตัวเนี้ยก็คือจะปรับเป็น
เป็น manual ใช่ครับ
manual เป็นโช้ค manual เลยก็คือตัดระบบไฟฟ้าก็ต้องใส่คือทางพี่โจก็มีสมมุติถ้าเกิดคนอยากใส่อย่างนี้ก็
ครับผม ไม่มี แล้วเราก็มีจัดการให้ได้หมดครับผม
จากการจนคือว่าไม่มีไฟโชว์หน้าจอเลย
ต้อง
อืม แล้วก็ อย่างต่อมาก็ล้อ
ล้อโอเค ตัวนี้เป็นเกลสปีดครับ ผมสั่งพิเศษเป็นคาร์บอนเกลสปีดเป็นสีแดง
ครับ
ถ้าดูล้อหลังมันอาจจะชัดกว่า คือล้อหน้ามันจะโดนบังด้วยโช้คด้วยคาลิปเปอร์อะไรอย่างนี้หมดใช่ครับ
อืม มันโดนบังๆออกแดดคิดว่าน่าจะแดงแดงชัดกว่าเยอะใช่ไหมครับ
มันจะเงาเลยมันจะเงาเงาแว้งขึ้นมาเลย
เพราะนี่อยู่ในร่มยังรู้สึก
ถ้าล้อหลังมันจะดูชัดกว่าครับผม
ดู ดำค้ำๆแต่พอออกแดดน่าจะแดงเลย แล้วก็ต่อมามี ชุดบน
ใช่ ปั๊มบนอย่างเงี้ย ตัวเนี้ย คือด้วยจริงๆอ่ะ มันจะมีเป็นของผม ที่เคยบอกผมมี MotoGP ทั้งซ้ายทั้งขวา
ครับ
แต่ตัวเนี้ยเราปรับเปลี่ยนมาใช้กระปุกโมโตโคเซ่
ครับ
รูน้ำมันมันออกไม่เท่ากันแล้วเลยต้องเปลี่ยนขวาเป็นหมุดทองธรรมดา
อืม
ซ้ายก็เป็นโลโก้แดงเพื่อให้รูน้ำมันมันออกใช้ได้กับกระปุกโมโตโคเซ่พอดีเลย
อืม
ครับผมแล้วก็เหมือนปรับเปลี่ยนแปลงให้มันใช้งานได้จริง มันไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวอะครับผม
ครับ
ครับ
อืมแล้วอย่างโช้คแล้วโช้คหลังอ๋อแต่โช้คหลังยังเป็นโช้คไฟฟ้าเดิมอยู่
โช้คหลังเป็นโช้คเดิมเป็นโช้คเดิมเลยเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเป็นใช้โช้คไฟฟ้าเดิมไปเลย
แสดงว่าถ้าโช้คหลังถ้าเราปรับเล่นที่หน้าจอยังปรับได้อยู่
ปรับได้หมดครับผม
แต่ถ้าหน้าต้อง manual มือเอาอ่ะ
ถูกต้อง ไฟเลี้ยวเราก็ธรรมดามันจะยื่นออกมายาวๆเราก็จะเปลี่ยนเพื่อเป็นไฟเลี้ยวของลิโซมา
งี้ ครับ ครับ
ประกับคือทำให้มันดูเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็สว่างนะ เนี่ยครับ ก็ค่อนข้างสว่างเลยนะ
อืมเป็น LED
เป็น LED หมดแล้วเดี๋ยวนี้สมัยใหม่ก็เป็น LED หมด
อืม ครับ แล้วก็มาดูกันด้าน ตรงนี้หน่อยนี่ท่อ
ก็ตัวนี้ก็เป็น
ตัว
Akrapovic
ครับ
Full System คือจาก หลายคนถาม ผมมาว่า มันเหมือน V4 เลยตัวเดียวกับ V4 ไหม
ทรงมันคล้ายเลยมันเหมือนเลยแหละ
มันคล้ายเลยแหละ แต่มันไม่เหมือน
คือไม่เหมือนใส่ด้วยกันไม่ได้ง่าย
80% แต่ไม่ได้
สมมุติถ้าเกิดผมมี V4 อยู่ที่ใส่ท่ออาคาตัวนี้ก็คือไม่สามารถ
ไม่สามารถครับ
ไม่โยกกันไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ แล้วก็มีก็คลัชแห้ง
เออนี่แหละมันหล่อตรงคลัชแห้ง
ใช่ มันจะได้เสียงได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือคลัชแห้งเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน จริงๆอ่ะ ถ้ารถตอนที่ออกมาใหม่
ครับ
มันจะเป็นฝาคลัชแบบถอดไม่ได้ละ
อ่าใช่
มันจะใส่ครอบคลัชใสอะไรไม่ได้ละ
ครับ
ตัวนี้ผมก็ต้องเปลี่ยนทั้งแข้งตัวนี้เลย เปลี่ยนทั้งชุดออกมาเลย แล้วค่อยใส่คลัชแห้งลงไปอีกทีหนึ่ง
ใช่มันจะไม่เหมือนในตัว Panigale V4 ที่แข้งยังอยู่ติดแล้วเปลี่ยนแค่ฝาแล้วก็ชุดคลัตช์มาใส่คือชุดคิดคลัตช์เนี่ยมันก็คือชุดเดียวกันใน
เปลี่ยนเฉพาะฝาได้ ใช่
Panigale V4
ถูกต้อง
แต่การที่เรามันจะใส่ใน Street เนื่องจาก Street มันแยกฝาไม่ได้
เราก็ต้องเปลี่ยนแคร้งอีกทีหนึ่งก่อน
เปลี่ยนแค่แสดงว่าเราต้องของ Panigale มาใส่อะครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็เท่ากับ <laughs> อ๋อ get ละผมก็นึกอยู่เอ้ยหรือว่าต้องมานั่งเจาะต้องอะไรใช่อ่ะ
ไม่เจาะไม่ได้เจาะไม่ได้มันคนละงานกันเลยมันจะแยกชิ้นไม่ได้
ใช่ ใช่ผม ก็เบิก Panigale ใส่เลยง่ายกว่า
ก็เวิร์กพานิก็ได้ V4 ใส่ได้เลยครับผม
อื ม
ก็คืออย่างเนี้ยที่ผมบอกล้อมันจะพอดูเห็นมันจะเห็นใสเลย เนี่ยครับ มันเป็นแดงเคลือบไว้แดง
ครับ
แล้วจานผมก็จะเป็นเซรามิก
อื
คาลิปเปอร์ก็จะเป็น
ม
Brembo ตัวนิกเกิลให้มันเข้ากับด้านหน้า
<laughs> ใช่ ตอนแรกโดนก้านบังไว้อยู่
ตอนนี้ที่เรายังขาดก็คืออย่างเงี้ยพักเท้าเพราะรถมันยังใหม่มาก
สวัสดี ครับ ครับ
มันก็เลยยังไม่มียี่ห้อไหนที่ออกมาที่แบบผมมองแล้วมันแบบเข้าตาอะไรอย่างเงี้ย
อื
ตอนนี้ก็มี
ม
DP แต่มันก็ยังดูแบบ ไม่เข้าตาเราก็เลยยังไม่เปลี่ยน
ครับ ครับ เพราะว่าจริงๆพักเท้าอย่างพักเท้านี่ก็ไม่น่าจะใช้ของ Panigale ได้
ไม่คนละทางเลยครับ
เพราะว่ามันคนละองศากันเลยนะครับ
ถ้า Panigale มันจะสูงไอ้นี่จะเตี้ย
มันจะยกสูง อื
คนละองศากัน
ม ใช่เพราะว่า
คืออุปกรณ์หลายๆอย่างอ่ะเหมือนจะเหมือน
ครับ
แต่ไม่เหมือน
แต่ไม่เหมือน
เหมือนจะเหมือนแต่ไม่เหมือน
ครับ
คือบางทีมันคงน่าจะใส่ได้อย่างถังเนี่ยทรงเหมือนเหมือนแต่ก็ไม่ได้ก็ไม่เหมือน
อืมครับ แปลว่าถังไม่ถังคนละตัวนะครับ
คนละตัว
อ๋อเหรอ
ใช่จุดยึดคนละตัว
อ
คือดูอย่างเงี้ยืโอ้โหเอาถังของไอ้นี่มาใส่ไม่ได้คนละตัวกัน
ม โอ้โหถังก็ไม่เหมือน
ใช่ครับ เนี่ยครอบถังเนี่ย
อืม
คือดูเหมือนคล้ายๆแต่ก็เนี่ยช่องนะช่องลมออกคนละแบบละ
อ๋อ
อะไรอย่างนี้
เออมันเหมือนจะเหมือนแต่ไม่เหมือนนะเพราะว่าเพราะพื้นฐานจริงมันก็คือ
เหมือนจะเหมือนแต่ไม่เหมือน
Panigale มาถอดเปลือกทำ Streetfighter
ใช
แต่กลาย่เป็นว่า accessory ตอนแรกคิดว่าเหมือนจะ
ใช่ คิดว่าจะเหมือนอย่างผมคิดโอ้โหมาแล้วง่าย
สรุป
แต่พอมาถึงโอ้มันไม่ง่าย
มันคืออีกรุ่นเลย
มันคืออีกตัวหนึ่งเลย
อีกรุ่นเลย
ใช่
ที่ทำออกมาหน้าตาคล้ายกันแต่
แค่คล้ายแต่ไม่เหมือน
ไม่เหมือน <laughs> คือไม่ใช้ด้วยกันไม่ได้คือโจทย์จะมีคนถามเข้ามาเยอะนะว่าเอ๊ะผมขับ
ใช่ ใช่ใช่
Panigale V4 อยู่อารมณ์แบบอยากไปออก street มาแล้วโยกของแต่งได้ไหม่
ถอด ใช
อันนี้ก็คือ
เพราะมีผมมีลูกค้าเยอะเหมือนกันที่แบบอยากจะ
ครับ
พี่ครับ ผมจะถอดท่อได้ไหมคือท่อมันแพงสุดแล้วแหละแล้วเราบอกนี้ถ้าสมมติประหยัดเรื่องท่อไปได้มันก็สบายใจไปในระดับหนึ่งแต่มันถอดท่อถอดได้แต่คุณใส่ไม่ได้นะ
ใช่ อืม แปลงไงก็ไม่ได้
คุณ คนละทาง
มันคนละทิศกันคนละอารมณ์
อุปกรณ์ก็คนละแบบ map ก็คนละแบบเพราะนี่มันต้องมาพร้อม map ไง
อืม อืมอ่าใช่ใช่ใช่
ท่อคาบูมาพร้อม map ของ V4 กับ Street Fighter ไม่เหมือนกัน
อ
เนื่องจากแรงม้าที่มันให้มามันไม่เท่ากัน
ืม ครับ
อย่างแรงม้าของ Street Fighter S เนี่ย มัน base มัน208
ครับ
แต่ถ้าเป็น
อ่าใช่
Panigale V4 มัน214
อ่า214อ่าใช่
มันแตกต่างกันคือเครื่องตัวเดียวกันนะ
ครับ
คือผมว่าภายในมันก็เหมือนกันแหละเพียงแต่ว่าอาจจะมีการตอนแรงม้าจาก
ครับ
ECU อะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนปรับให้มันเหมาะกับ
การขับขี่
ถนน ขับขี่ในสไตล์ของนักเก็ตไบค์ว่าอ่าใช่ให้มันสบายขึ้น
ท่าขี่อะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อืม โอ้นี่ปั๊มหลังก็เป็น
เป็นกระทุ้งก็คือเราจะแบบไม่ให้มีกระปุกน้ำมันธรรมดามันจะมีกระปุกน้ำมันยึดตรงนี้
อ่าใช่ใช่
มันก็ดูเกะกะตาอะไรเงี้ยตัวนี้มันก็จะช่วยตรงที่ว่าลูกสูบมันใหญ่ขึ้น
ครับ
มันก็จะมีแรงกดไปยังคาลิเปอร์หลังได้ เหมือน
แล้วเป็นกระปุก
แน่นขึ้น
อ่าครับเป็นกระปุกในตัวด้วย
ใช่แล้วมันเท่อะผมพูดเลยว่าผมใช้คำว่าเท่
อืม อืมมันหล่อ มันดู คือผมว่าคันเนี้ยซีตัวจอดไม่ได้ <laughs> ซีตัวจอดไม่ได้
<laughs>
อะไรมันช่างดูน่าล่อตาล่อใจจริงๆครับ
เราก็คงไม่ได้ไปไหนครับ มาผมก็คงไม่ได้ขี่ด้วยซ้ำเหมือนตอนนั้น
อืม
S พันนะก็ไม่ได้ขี่
ครับ
ซื้อมาก็ไม่ได้ขี่
อืม
อืม
เพราะว่าอย่างพี่โจก็คือเป็นสำนักแต่ง
ใช่เราซื้อมาแต่งมากกว่าซื้อมาแต่งเราชอบ
รถอารมณ์นี้อยู่แล้ว ครับ ครับ
แต่งแล้วมันก็เหมือนมีความสุขแล้ว
อืม
ไอ้ขี่เรามีรถหลายคันให้ขี่ไง
ใช่รถเต็มไปหมดเลย
<laughs>
แล้วพวกนี้มันก็สวยคือพอมันแต่งมันดูหล่อหล่อขึ้นเยอะเลยนะ
มันดูหล่อขึ้นเยอะใช่คืออย่าง Street เนี่ยคือผมรู้อยู่แล้วแหละเพราะผม คือ Street เก่าผมก็ขี่อยู่
ครับ
คือตอน Street เก่ามันจะมาพร้อมกับ1098
อ่าครับ
1098ก็แต่งได้ระดับหนึ่งอย่าง1098ก็คันแรกของผม
ครับ
แล้วก็ Street อย่าง Street เนี่ยคือเรารู้เลยว่า Street เนี่ยเราใช้คำว่าชิบหายกว่า เพราะของแต่งมันเยอะ
อืม
มันมีช่องทางในการใส่ของแต่งช่องนู้นช่องนี้แบบจุกจิกจุกจิกเยอะไปหมด
อ
คือ
ืม
สปอร์ตอ่ะมัน ช่องมันไม่เยอะแต่
ครับ
naked มันมีอะไรให้โชว์เยอะทุกอย่างอ่ะอยากจะโชว์แล้วก็โชว์ได้อะไรเงี้ย
ใช่รายละเอียดมันแบบ
มันเลยใช้เงินที่เยอะกว่า ใช
อืม
่
แล้วพอมันใส่ของแต่งผมว่ามันดูเด่นกว่าตอนอยู่ใน V4 นะ
เพราะหนึ่งมันไม่มี fairing
ใช่ครับ
พอไม่มี fairing ปุ๊บ มันไม่มีอะไรมาบังไง
ครับ
มันใส่อะไรมามันก็เด่นหมดทุกอย่าง เพราะถ้าเป็นเหมือนรถมันมี
อืม
fairing อย่างเงี้ยสมมติผมใส่คลัตช์แห้งมันก็จะเห็นอยู่ส่วนหนึ่งใส่นั่นก็จะเห็นอยู่ส่วนหนึ่ง
อ่าใช่มันจะเห็นอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ใช่อย่างเงี้ยลองคิดดูว่าของผมเนี่ยถ้าเราไม่มีอกล่างถ้าท่อผมสตาร์ทละม่วงอย่างนี้เลยอ่ะ
อืมใช่
มันก็จะแบบ
เพราะของ
เห็นใสๆเลย
เพราะของใน V4 มันเห็นแค่ปลายแบบ
มันเห็นแค่คอเล็กๆ
เล็กๆเหมือนไม่มีท่อเลยด้วยซ้ำเออแต่พอมันงี้มัน่เปิดเปลือยแล้วแบบ
ใช
ดูขลังเลยอะ
ใช่
แล้วยังสายเล่นสายไฮดรอลิกสีเหลืองเล่นคือเห็นหมดเลย
เราเล่นอะไรเราเห็นหมดไงเห็นหมดแล้วมันสวยกว่า
เพราะปกติมันอยู่ในเปลือกมันมองคือเดิมๆผมว่ามันก็ดูล้ำแล้วนะแต่พอมาแต่งไปแบบมันดูแบบ
มันดูมีอะไรมากขึ้น
มันดูมีอะไรมันดูแบบขลังเลย
ตอนนี้ก็รอคาร์บอน
ครับ
รอคาร์บอนมาผมก็รอปีกคาร์บอนที่จะเข้ามา รอพวก part คาร์บอนเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเสร็จตรงเนี้ย
อืม
ก็เดี๋ยวจะรื้อละ
ครับ
ทำต่อ
อ๋อนี่ยังไม่จบ
ก็จะรอ นี่คือ step แรก
step แรก
step แรกก่อนพอ step แรกเสร็จแล้วเราจะทำต่อแล้วว่ากำลังคิดว่าเราจะเล่นกับชุดสีเล่นกับยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ให้มันดูสว่างขึ้นมาอีก
อ
เพราะต้องบอกว่าชั่วโมงนี้คือ
ืม
อย่าง Panigale V4 สีแดงก็แดงกันหมดอะ
ใช่
ผมก็พยายามทำเล่นสีเป็นสีส้มสีชมพูสีเหลืองสีอย่างข้างนอกก็มีสีเหลืองอยู่คันหนึ่ง
เออครับ ครับ
มีเขียวมีผมมีกระบวนการ Power Ranger เลย
เอามี
ใช่ใช้ทุกสีเลยใช่ตอนนี้เราก็ยังดูว่า
มีครบทุกสีครับ
เราจะไปในทิศทางไหนอยู่กำลังนั่งวางแผนกันอยู่ว่าชุดสีเราจะเล่นอะไร
อื
ใช่ครับ
มครับ ได้ก็งี้ผมขออนุญาตฟังเสียงคลัชแห้งกับท่อหน่อยดีกว่า
ได้แต่เราอาจจะต้องไปสไตล์ข้างนอกถ้าสตอข้างในนี่เรียบร้อยเลยอืม
ไปสตาร์ทข้างนอก <laughs> ได้เดี๋ยวไปเราไปข้างนอกกัน
โอเคครับ
ฟังรบกวนพี่โจ๊กสตาร์ทให้ฟังหน่อยครับ ทั้งคลัชแห้งแล้วก็ท่อ Akrapovic อันนี้มันจะต้องเข้าเกียร์นะถึงจะเบิ้ลได้ ทั้งเสียงท่อแล้วก็เสียงคลัตช์นี่ เวลาคลัตช์นี่ถ้ากำมันก็จะเป็นชิงชิงชิงอีกเสียงหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ ถ้าปล่อยมันก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่ง
มันก็จะลงเหมือนเสียงคลัตช์แห้ง
แต่ตอนเนี้ยเสียงมันจะยังไม่ค่อยดัง เพราะเหมือนมันยังไม่เกิดการสึกหรอ
ครับ
คือการที่เสียงดังอ่ะมันคือการสึกหรอของผ้าคลัตช์กับชามคลัตช์มันกระแทกกัน
อืม ครับ
พอมันมี clearance ของมันปุ๊บ
อ๋อ มันมี clearance มันเลยเกิดเสียง
มันเลยก้องแก้ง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 
อ๋อ
คือสมมติอย่างเงี้ยคือชามคลัตช์ช่องว่างของชามคลัตช์แล้วมันผ้าคลัตช์ตอนมันแน่นมันก็มันกระแทกมัน
มันก็จะเงียบ
แต่ถ้าพอมันหลวมปุ๊บมันก็ปุ้งปัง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 
มันก็จะเวลากำคลัตช์ก็จะกอกกอกกกิ้ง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 ชุง่ชิงชุงชิงเหมือนในดูคาติยุคสมัยก่อนปี 2000 ยุคเก่าๆโอ้แต่เสียงนี่มันหล่อสไตล์เสียง
ใช รุ่นเก่าๆใช่ ใช่ครับ
V4 กับเสียงเครื่องบล็อกนี้มันพออยู่แล้วนะมันยังมีกลิ่นอายความเป็น L Twin
ถูกต้อง
แต่มันเป็น V4 ที่แบบว่า
แต่มันเป็น V ละแต่มันยังมีกลิ่นของ1199 Panigale เก่าๆอยู่อะไรอย่างงี้
ใช่ คือ V4 รุ่นไหนที่ของค่ายอื่นก็ไม่ได้เสียงอารมณ์นี้นะ
ไม่ใช่
ดูคาติไม่รู้ทำไงได้
character ไม่เหมือนกัน
ทำเสียง V4 ได้เหมือน L Twin
ใช
แต่เป็นเสี่ยงที่ดุดันแบบดุดันกว่า ได้วันนี้ก็โอ้โหสุดจริงๆคันนี้ เดี๋ยวไว้เรามาติดตามกันต่อไปว่าเดี๋ยวจะมีอะไรไงกันต่อนะครับ
ได้ครับผมครับ
ก็อย่างนี้วันนี้ขออนุญาตขอบคุณพี่โจ๊กมากๆเลยครับสวัสดีครับนี่มาให้ถ่าย
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณที่มานะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นะครับโอเคอย่างนี้วันนี้ก็เรื่องราวเดิมมาแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ